รอสมาชิกนะครับรอสมาชิกนะครับ อ่าเข้ามา เหมือนเดิมครับ เอฟ ซี ของเกียรติชะเมานะครับ เอฟ ซี เกียรติชะเมาฐานหนึ่งฐานสองนะครับ อ่า เอฟ ซี จากสุราษฎร์ธานีครับที่มานผู้ใหญ่จอง สวัสดีนะครับอย่างเป็นทางการครับเกียรติชะเมานะครับเสื้อตัวนี้ก็ของปีตูนะครับเสื้อไอ้ลูกเพชรนะครับเป็นหน้าดีปีตูให้ตัวหนึงนะครับ ก็เข้ามาเช่นเคยครับ เอฟ ซี ของเกียรติชะเมาครับก็ ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็จะแจ้งคู่วัวของสนามกีฬาชินโกบ้าน ปากปุ่นนะครับต่อเช้าก็มีชนกันที่สนามกีฬาชินโกบ้านปากปุ่นวันดีน้องบอยน้องเบ้าที่รัก วันนี้ก็ให้ก็ไปสามตัวเก้ามดนะครับให้ไปสามตัวเก้ามดวันนี้นะครับ สำหรับเรื่องราวข้าวสารวัวชนวันนี้ของสนามกีฬาชินโกตุงโพกับตุงโพวันนี้ซึ่งชนกันหกคู่แต่ว่ามันสุดๆนะครับ คุยนะครับคุยวันนี้ก็ ใส่เลือดลูกก้องโนดยอดยุทธจักรเป็ดปันล้านนะครับหรือว่าไอ้ลูกไอ้ลูกเพชรนะครับอ่าเป็นล้านของอิทธิฤทธิ์นะครับเป็นเล่นวัวลูกกชนะวันนี้เลียวมัดกวัดโทโตนักโตดีนะครับวันดีน้องบอล วันดีปิยัตนะครับวันดีทุกท่านทุกคนนะครับวันดีทุกท่านทุกคนนะครับ มีข้าวมาแล้วนะครับข้อละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเป็นกำลังใจนะครับการเจงกูวัวกันต่อเช้าที่สนามกีฬาจุดกูบ้านปากพ้นนะครับปากพ้นต่อเช้าจะทำการชนกัน ทั้งหมด นะครับสิบเอ็ดคู่ชนนะครับวัวในโปรแกรมสิบสองตัดออกหนึ่งคู่นะครับวัวชนกันทั้งหมดสิบเอ็ดคู่ชนต่อเช้านะครับสนามกีฬาชินกูบ้านปากพ้นนะครับ เข้ามาแล้วนะครับเป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์นะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์นี่ก็ผมประชาสัมพันธ์ให้นะครับน้องสมพรซีส่งเขามีธุรกิจขายรถยนต์มือสองนะครับมีวัวเราก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับ แล้วก็สมัคร ปอนำเพชรฟาร์มนะครับเชียนใหญ่นะครับประกาศกันทุกคืนปอนำเพชรฟาร์มครับของน้องน้ำเพชรนะครับของน้องปูนะครับของปีเปียกของผู้ใหญ่เชียนนะครับอยากได้นำเชื้อข้าวเส้งเพชรนะครับไปไล่นำตกติดต่อมาทำทำรอดนะครับเดี๋ยวจะผมใจง่ายถามว่าขู่วัวนะครับแล้วก็ประวัติการชนของสนามกีฬาชนโคบ้านปากพ้นต่อชาวว่าตัวไหนชนเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็เรียกว่าก็กับผมให้วันนี้ไปสามตัวนะครับให้วัวก็สามตัวนะครับ ข้าวตักซ้ำนะครับข้าวตักซ้ำวันนี้กาไส้เหลือด้วยรูเพลงฤทธิ์กับโกโนดเพชรบุรพานะครับเป็นลูกก้องโนดยศยุทธจักรเพชรปลานโรดุมสิ้นเป็นล้านกองโนดอิทธิฤทธิ์กับเป็นเล่นก็ไอ้วัวรูวันนี้กับเลียวมัดกวัดต่อต่อข้างนักนะครับต่อข้างนักก็เป็นควายชนะ แล้วก็วันนี้ลำมุดกิ่งเหล็กนะครับปะทะกิ่งใหญ่กับกิ่งเหล็กเว้นประมาณสี่สิบห้าสิบโลแต่ว่ามีลูกวันมีลูกกระดูก นะครับลูกวันดีกระดูกดีนะครับวันดีกระดูกดีก็เป็นควายชนะนะครับวันดีกระดูกดีเป็นควายชนะนะครับ ก็ชนกันมันชนกันนุกนะครับ การสมัครกูต่อเช้านะครับมาเล่กันที่สนามกีฬาชิกูบ้านปากพ้นนะครับปากพ้นต่อเช้านะครับ ใครต้องการคนกรีดกับอย่าลืมนะครับ ข้อเจ้าคอไตรทองคนกรีดก็กำนันนึ่งปากพนังนะครับ รถคนกรีดที่ที่ปากขันนะครับ ต่อเช้ามาเล่กูเรกันโค้งสนามปากพ้นกับโกแดงหามนึ่งสยามกับเรือไหวดาวครับไอ้ดาวตัวนี้ของนองอุสมานนะครับนองอุสมานบันไม่ ชนกันหนึ่งหมื่นเสมอกันสี่หมื่นกับชนกันเท่ากับห้าหมื่นต่อเช้าตัวนี้ชนะปากพุ่นมาหนึ่งหนครับ พบกับโกข้าวอัจฉริยะทายาทอูล่ามนะครับทายาทอูล่ามตัวนี้ก็หนองแคทไม่นะครับไข่โคเจแคท นะครับเจแคท เหียทึก สั่งลุยนะครับตัวนี้เป็นหัวไม้นะครับไม่ นะครับ เราดูวัวชน ต่อเช้าไม่ทราบสนามปากปุ่นเขาใต้ไม้นะครับ ต่อเช้าไม่ทราบว่าสนามปากปุ่นเขาใต้ไม้นะครับ ต่อเช้าสนามปากปุ่นนะครับก็ คู่ที่สองนะครับโคลูกดัง โคลูกดังดวงมีชัยครับหรือไหวเดียวครับตัวนี้แผ่ทองแล้วก็ซัมเมอร์ ปากพ่นเปื่อนไม่ต่อหัวนะครับของนายบอย นะครับบานห้วยบอนชนกันเดิมพันหนึ่งหมื่นเสมอดอกกันเส้นซี่นะครับเดิมพันกันหนึ่งหมื่นเสมอดอกกันเส้นซี่พบกับโคแดงห้ามจันจีราดาราชัยครับหรือไหวชายินตัวนี้หัวไม่เขาไหนแอนนะครับไข่โค ไข่โคเอ ทีเลดี้วัวชนนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นวัวที่ บอกว่าทุกคูทุกเวลานะครับคูนี้นะครับทุกคูทุกเวลานะครับ คูนี้ก็ชนกันเดิมพันหนึ่งหมื่นเสมอดอกกันแสนสี่หมื่นนะครับวันดีทุกท่านทุกคนนะครับ วันดีที่เข้ามาแล้วนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับหนึ่งกำลังใจนะครับก็หัวใจรัวๆมาหนึ่งกำลังใจนะครับคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สำหรับกูที่ซ่องตัวนี้ครับไอเดียวตัวนี้ครับ เปทองซัมเมอร์ปากพ้นนะครับกูชนไม่ต่อวัวแล้วก็ไอชาเย็นตัวนี้หัวไม่นะครับไอชาเย็นเป็นหัวไม่นะครับ เอฟ ซี พี่เกียรติชะเมาขอบคุณมากๆครับน้องสุจิตรานะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนขอบคุณที่ติดตามกันนะครับ สำหรับกูที่ซ้ำนะครับเดิมพันกันหนึ่งหมื่นเสมอดอกกันแสนสี่หมื่นกับเท่ากับแสนห้าหมื่น กูที่ซ้ำโคโนดยอดคุณพลพิทักษ์นำชัยครับยอดคุณพลพิทักษ์นำชัยหรือไว้กองครับเป็นหัวไม้ของน้องเปรมกับบานอู้เรนะครับตัวนี้เป็นหัวไม้นะครับของน้องเปรมจากบานอู้เรนะครับ ชนกับโคโนดแซงฟ้าบัญชาชัยกับโนดแซงฟ้าบัญชาชัยหรือว่าไอ้ฝ่ายส่วนพลิกนะครับไอ้ฝ่ายส่วนพลิกชนะมาหนึ่งหนนะครับชนะปากพ้นนะครับตัวนี้เคยชนะปากพ้นมาหนึ่งหนนะครับ ไอ้ฝ่ายส่วนพลิกนะครับ แล้วก็มาเลกูที่สี่โคโนซิงกตัญญู โคโนซิงกตัญญูชัยกับเรือไหวเซฟนะครับไอเซฟตัวนี้นาวไงนัดนะครับนายอานัดกายโกกอชานชัยนะครับเป็นหัวไม้กับเป็นหัวไม้ตัวนี้ชนกันสองหมื่นเสมอหนอกันห้าเส้นนะครับชนกันเท่ากับสองเส้น อ่าสองหมื่นเสมอหนอกันห้าเส้นกับห้าเส้นสองนะครับห้าเส้นสองนะครับ ห้าเส้นสองตัวนี้ไอ้ของน้องอานัดไอเซฟเป็นหัวไม้ชนกับโคโนไส้ชนกับโนไส้ชนหรือไหวมาเล็กนะครับก้องเจกุง ฉังทองซิตี้นะครับก้องเจกุงฉังทองซิตี้ตัวนี้ชนะปากพ้นมาแล้วหนึ่งหน นะครับตัวนี้ชนะปากพ้นมาแล้วหนึ่งหนหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับคู่ต่อไปกับคู่นี้ก็ชนกันสองแสนสองหมื่นบาทนะครับ ชนเป็นคู่ที่ห้าโคโนนลังข้าวยอดวิชาดาราชัยครับเป็นหัวไม่กับก้องผู้ช่วยอิวนะครับหมู่ห้าบานฉังทองนะครับหมู่ห้าบานฉังทองตัวนี้เป็นหัวไม่นะครับไม่ฟิตซ้อมดีวางดี ชนกับโนนลังข้าว โคโนลังข้าวเมรยุทธนะครับหรือไว้ตองกาวนะครับไอตองกาวของนายตองกทมนะครับ บานลังวัดนะครับตัวนี้ชนชนะสองครั้งแล้วนะครับชนะสองครั้งชนะทองหนึ่งครั้งชนะ ทารัมหนึ่งครั้งนะครับชนชนะสองครั้งชนะทองหนึ่งชนะทารัมหนึ่งนะครับ คู่ต่อไปมาเลยโคโนเจเด็ดเพชรสงานกับโนเจเด็ดเพชรสงานหรือไหวปุ๊บปั๊บนะครับไอ้ปุ๊บปั๊บตัวนี้นะครับ หัวหูนี้ไม่ตั้งคูนะครับไม่ตั้งคู ชนกันหกเส้นสองหมื่นกับ ไอ้ปุ๊บปั๊บนี่ทิมนาดีกับพบกับโคโนห้ามทวีซับหรือไวกวางครับไอ้กวางนี่ตัวนี้ก็นงบาดผ่าข้างดีนะครับผ่าข้างดีตัวหนึ่งทิมนาดีตัวผ่าข้างดีนะครับ ชนกันมันแน่นอนกูนี่เดิมพันกันหกเส้นซองนะครับหกเส้นซองนะครับ แล้วก็มาเลยกูต่อไปกูโน เจ้าคุณซึกนะครับหรือไหวมู่ยิมนะครับไอ้มู่ยิมตัวนี้ขายคู่เพชรบุญชู นะครับชนกันซี่เส้นซ่องนะครับชนกันซี่เส้นซ่องตัวนี้ชนะหนึ่งครั้งชนะปากพ้นนะครับ พบกำลังซาดยศนำชัยฟันใจ ส่งรำกับควันใจส่งรำหรือไหวปลดหนี้ครับของน้องออกัส นะครับ ของน้องออกัสออก้าครับ ขายคู่เกณฑ์การยางนะครับ ชนะทารัมเพทารังนะครับชนะทามิรัมเพทารังโขลโก้งนะครับ กูนี่ชนกันสี่เส้นสองหมื่นบาท นะครับ มาเลขกูที่แปดกับโคดำวันปีไม่กับเรือไหวกาดำนะครับไอกาดำก็ในเบียร์ขายโค คงสกุลนะครับกูนี่ชนกันหกแสนสองหมื่นบาทนะครับชนกันหกแสนสองหมื่นบาทตัวนี้คือถือว่าแชมป์ปากพ้นกับชนะปากพ้นมาแล้วสองสามครั้งแล้วก็ชนะทารังแล้วก็หุ้นลังสุดเปนานาชาตินะครับเปนานาชาติรัตภูมินะครับ พบกับโคโนตปานทองฉลองชัยกับโนตปานทองฉลองชัยหรือว่าไอ้ซ่องเมืองครับไอ้ซ่องเมืองของเจจัดนะครับบานกงร่านะครับตัวนี้ชนะปากพ้นนะครับตัวนี้ชนะปากพ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็คู่ที่เก้าคู่โนตสุดรักพยักสุดล่อกับโนตสุดรักพยักสุดล่อหรือว่าไอ้ดาวเด่นกับไอ้ดาวเด่นนะครับตัวนี้ไม่ตั้งคูกับคู่นี้คู่เก้าไม่ตั้งคูชนกันหนึ่งหมื่นเสมอหนอกันแปดหมื่นเดี๋ยวชนกันเก้าหมื่นไม่ตั้งคูครับพบกับหลังซาน้ำทับฟ้าลูกพญาหงกับข้องหนองน้ำ บันต้นม่วงนะครับคู่ที่เก้านี่ไม่ตั้งคูนะครับไม่ตั้งคูครับสวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ แล้วก็วัน คู่ที่สิบนะครับมาเล่คู่ลูกดางเดลีนิวนะครับ เดลีนิวหรือว่านีโม่นะครับไอนีโม่นะครับของน้องนิวนะครับชนกันซ่องเส้นซ่องหมื่นบาทกับซ่องเส้นซ่องหมื่นบาทชนกับโลดลั่งข้าวซิ่งพยักเส้นคมครับ หรือว่าไอ้นกเข้านะครับ คู่นี้ก็ถือว่าแพ้ไม่ทั้งคู่นะครับแพ้ไม่ทั้งคู่นะครับ และก็คู่ที่สิบเอ็ดปิดท้ายรายการคู่ลูกดางอัศวินลูกเส้นส้นกับเดินชนเหล็ก เส้นชน เดินชนเหล็กนะครับคู่นี้ก็เป็นหัวไม่ทั้งคู่พบกับคู่ลูกดางลายห้ามเพชรมีชัยกับหรือไว้ลายเจ้าปัญญานะครับคนหนองเค็ดนะครับขายคู่จีเค็ดเหียทึกสั่งลุยนะครับพบกับขายคู่ราชซี่ นารีอุปถัมภ์นะครับชนกันหนึ่งหมื่นเสมอหนอกันเส้นซี่นะครับชนกันหนึ่งหมื่นเสมอหนอกันเส้นซี่นะครับคู่นี้ชนเป็นคู่ที่สิบเอ็ดนะครับคู่ที่สิบเอ็ด สำหรับสนามกีฬาชนคู่บ้านปากพุ่นนะครับต่อเช้านี้ก็ปากพุ่นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังกันนะครับ เดี๋ยวคู่ที่หนึ่งนะครับที่แจ้งว่า ไอ้ดาวนี่ครับไอ้ดาวตัวนี้หนาพุ่งปากพุ่นหนึ่งครั้งนะครับไอ้ดาวนะครับคู่หนึ่งนะครับอ่าหนาพุ่งปากพุ่นหนึ่งครั้ง ไอ้วูล่ามเป็นหัวไม้นะครับอ่าไอ้วูล่ามเป็นหัวไม้ กูตีซ่องไอเดียวนะครับกูตีซ่องไอเดียวนะครับที่ประกาศชื่อเต็มไปแล้วนี่ประกาศชื่อเล่นนะครับไอเดียวนี่ตัวนี้เพถงซัมเมอร์ปากพุ่นนะครับไอเดียวนี่กูตีซ่องเพถงแล้วก็ซัมเมอร์ปากพุ่นกูชนไม่ต่อหัวนะครับส่วนกูชนนะครับไอจ่าเย็นเป็นหัวไม้นะครับ ไอจ่าเย็นเป็นหัวไม้นะครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีในทุกซ้อมก็หัวกันในทุกบ้านชะเมานะครับอย่าลืม แล้วก็สำหรับกูตีซ้ำนะครับไอ้กองนะครับเป็นหัวไม้นะครับไอ้กองเป็นหัวไม้ทิมหน้าดีนะครับ อ่า ไอ้ควายท้วนพลิกนะครับไอ้ควายท้วนพลิกตัวนี้ชนะปากพุ่นมาแล้วหนึ่งหนหนึ่งครั้งนะครับไอ้ควายท้วนพลิกนี้ชนะมาแล้วปากพุ่นหนึ่งหนหนึ่งครั้งแล้วก็มาเลกูตีซี่นะครับไอ้เซฟนะครับไอ้เซฟเป็นหัวไม้นะครับไอ้เซฟเป็นหัวไม้นะครับชื่อเต็มๆกับผู้มานไปแล้วเดี๋ยวนี้อ่านชื่อเล่นเนี่ยนะครับไอ้เซฟเป็นหัวไม้ นะครับ แล้วก็มาเล็กนะครับนาปากพุ่นมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับมาเล็กนาปากพุ่นมาแล้วหนึ่งครั้งสำหรับกูซี่กูห้าได้ด้านนำชัยเป็นหัวไม้นะครับได้ด้านนำชัยเป็นหัวไม้ตองเก้านาถงนาถารัมหนึ่งหนนะครับ แล้วก็กูที่หก นะครับหัวกูที่หกไม่ตั้งกูกับไอ้ไอ้ปุ้ย ไอ้ปุ๊บปั๊มนะครับไอ้ปุ๊บปั๊บนะครับชนทิมหน้าแล้วก็ไปกว้างเป็นหัวปากกลางนะครับ สำหรับกูที่เจ็ดนะครับไอ้มู่ยิมนะครับไอ้มู่ยิมหนาปากพ้นมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับส่วนปลดนี้กับปลดนี้การหนาถามิรัมเปถารังคลอยโค้งนะครับสำหรับกูที่เจ็ดกูที่แปดไอ้กาดำครับกาดำตัวนี้ก็ถือว่าชนปากพ้นระดับแชมป์ปากพ้นกับชนชนะปากพ้นมาแล้ว อ่าสองสามครั้งแล้วก็หนาถามร่ำหนึ่งครั้งแล้วก็เปไม่กับเปนานาชาตินะครับเปนานาชาติรัตภูมินะครับ แล้วก็ ส่วนกูที่เก้านะครับไม่ตั้งกูนะครับไม่ตั้งกูนะครับ แล้วก็กูที่สิบเปไม่ตั้งกูกับไอ้นิโมนี่นะหนึ่งเปหนึ่งเปสตูนกับส่วนไอ้นกเข้าเปนานาชาตินะครับสำหรับกูที่สิบเอ็ดที่ประกาศชื่อทิมไปเลยว่าไม่ตั้งกูเหมือนกันนะครับของสนามกีฬาเชนกู อ่าปาปนต่อเช้าที่จะทำการชนกันทั้งหมดสิบเอ็ดกูชนต่อเช้านะครับสิบเอ็ดกูชนต่อเช้าครับวันนี้ก็แจ้งผลสรุปนะครับการชนของสนามชนโคตุงโพนะครับให้ฟังนะครับ วันนี้คู่ที่หนึ่งก็โคแดงงามใจเด็ดเพชรพันล้านนะครับหรือไหวเชยนะครับเป็นควายชนะคู่ที่หนึ่งของวันนี้นะครับคู่ที่สองชนกันมันชนกันนุกกับโนนล่างข้าวห้ามหรือไหวอยู่เทิร์นนะครับเป็นควายชนะคู่ที่สอง คู่ที่สามคู่ข้าวห้ามเพชรอุทัยครับชนกันมันคู่นี้คู่ที่สามก็ข้าวห้ามเพชรอุทัยเป็นควายความใหญ่เชื่อนชนะไปได้ในยกสุดท้าย แล้วก็เลกันมันกดกุโนเจ้าหมีไก่ครุฑนะครับพบกับไปปานปัตตานีก็อาจารย์ต้อยกูนี่พลิกไปพลิกมาพลิกไปพลิกมาพัดกันไปต่อไปนองไล่ลบผลสุดท้ายโนเจ้าหมีหรือไหวครุฑทายาทก้องสร้างบรรลุก็เป็นควายชนะ แล้วก็อีกกูนึงกับ ตัวโตครับโนดเพชรบุรพาหรือว่าลูกเพชรที่ผมบอกว่าเป็นลูกของโนดยอดยุทธจักรเพชรพันล้านโรดุมทินเป็นล้านของอินทิเดชเป็นเล่นของไอ้วัวลูกับวันนี้โตนักโตเนียวโตชิกบินโตข้าวเป็นแปร่ข้าวเป็นชองนะครับการโนดเพชรบุรพาเป็นชันเล่นก็ไอ้วัวลูครับเป็นควายชนะวันนี้นะครับตัวเพก็ถือว่าทนสุดๆนะครับ แล้วก็โนดตะวันแดงไอ้ลำมุดนะครับกิ่งเหล็กนะครับแคว้นเสียทิพโลถึงว่าใช้กระดูกใจประสบการณ์ในการชนวันนี้ปั้นก้อยดีทิพไปได้อย่างสวยงามของหนุ่มนุ่มนาควรนะครับวันนี้ก็เลี่ยมดีไหววัวเป็นนะครับเลี่ยมดีไหววัวเป็นเลี้ยวมัดกวัดท่อนะครับขึ้นถืบขึ้นโตขึ้นมัดขึ้นไปยัดขึ้นไปก้มนะครับขึ้นไปขย่มก้มทางตัววันนี้ไอ้ลำมุดนะครับโนตตะวันแดงหรือไอ้ลำมุดของหนองอามบ้านหน้าควรกายกูของพิชัยยศของหนองนุ่มหน้าควรนะครับเป็นควายชนะคือแฟนแต่ว่าเจอกระดูกวันดีนะครับเป็นควายชนะนะครับวันนี้ก็ถือว่าชนกัน เต็มรายการของสนามกีฬาชนโคทุงโพก็ถือว่าหกกูก็อัดแน่นด้วยความมั่นนะครับ แล้วก็สมับ ทัดจากถุงโพแล้วนะครับทัดจากถุงโพแล้วต่อเช้านี้มีชนกันปากพุ่นนะครับปากพุ่นเซ็ตการชนกันหน้าไส้นะครับหน้าไส้จะทำการชนวันที่สิบห้ากับสิบเจ็ดหน้าไส้นะครับสิบห้าสิบเจ็ด แล้วก็สิบเจ็ดจะมีชนที่สนามชนโคบ้านบางกลำนะครับของเต่าแกโอย สิบแปดชนถารังของปีปืนนะครับก็วัวเต็มรายการสิบเก้าชนถุงส่งนะครับสิบเก้าชนถุงส่งยี่สิบชนแก่สติงปลารายการบิชี่หมงามนะครับแล้วก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดชนกวนตานีตรัง นะครับยี่สิบยี่สิบเอ็ดชนกวนตานีตรังนะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบสามยี่สิบสี่นะครับชนตารัมนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่ชนกันตาไม่น้ำมาเซียนสมิธนะครับยี่สิบสามยี่สิบสี่ชนตารัม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่กับชนกันสนามรายใหญ่กระบี่นะครับยี่สิบสี่ยี่สิบห้านี่ชนรายใหญ่กระบี่สองวันแล้วก็ยี่สิบห้าชนนานาชาติรัตภูมินะครับก็หนองบอนเต็มรายการเลยยี่สิบห้านะครับนานาชาติแล้วก็วันที่ยี่สิบ เจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าตรงนี้ก็ชนกัน ที่สนามกีฬาชนโค น้องบัวใหญ่นะครับน้องบัวใหญ่แล้วก็ส่วนยี่สิบแปดยี่สิบเก้านะครับสนามกีฬาชนโคบ้านใส่ข้ามอำเภอวัวไซไปเล่ข้าวห้ามเป็นจขาดแท้ควาลีลายุทธนะครับไอ้อู้หิวชนกำลังซาหน้ามุ่งทองไอ้ต้นนะครับโขนี้สามลานส่งเส้นนะครับเลยขูหนึ่งโขโนดปานเพชรยอดเด็ดเพชรเส้นเกลียงไกลหรือไหวปานวังกีรีนะครับตัวนี้ชนกันนะครับส่งลานส่งเส้นพบกับโขโนดทองไล่เซมห้ามรวมพลเฉลิมชัยหรือไหวนินจา นะครับกูเอกของสนามกีฬาจุดโคบานสายข้ามภูวัวไซแล้วก็สำหรับเรื่องราววันเปรียบนะครับวันเปรียบ นะครับวันเปรียบกาสนามกีฬาชินโคโซ่ทุ่งจะทำงานเปรียบต่อชาวนะครับเปรียบใหญ่กันโซ่ทุ่งเปรียบต่อชาวของนายกแชมป์รายการพิเศษนะครับเปรียบมาได้แล้วสิบหกคู่นะครับของนายกแชมป์แล้วก็คู่สามล้านคู่สองล้านมีแล้วนะครับเปรียบกันต่อชาวลาวเปรียบใหญ่กัน สำหรับวันที่สิบสี่นะครับสิบสี่กับเปรียบใหญ่กันสนามถุงผู้สเตเดียมนะครับแล้วก็สิบสี่เปรียบใหญ่กันสนามบานบ่อลอนะครับแล้วก็วันที่สิบหกเปรียบใหญ่กันสนามบางกลำสิบหกเปรียบใหญ่กันนาเบลล่าสิบหกเปรียบใหญ่กันนาทรายนะครับสิบแปดกับเปรียบใหญ่กันสนามถุงส่งซิตี้นะครับ วันที่สิบแปดเปรียบใหญ่กันถุงส่งซิตี้ก็หนองขี้โพดำว่าไว้กันครับแล้วก็วันที่สิบเก้าเปรียบตาร่างรอยโค้งคงฉังปืนนะครับวันที่ยี่สิบสองนะครับเปรียบนานาชาติรัตภูมิ แล้วก็ยี่สิบหกเปรียบกันสนามรายใหญ่กระบี่นะครับยี่สิบหกก็เปรียบรายใหญ่กระบี่นะครับ แต่สำหรับเรื่องราวข้าวสารวันเปรียบนะครับวันชนวันเคียงนะครับวันเปรียบวันชนวันเคียงก็เราจัดกันนะครับจัดกัน นะครับ ส่วน ใครต้องการให้ประชาสัมพันธ์ตรงไหนกับแกงข้าวกันมาบอกกันได้นะครับเหมือนเรื่องยึดยานยนต์นะครับที่แยกเบญจมาค่ายรถเครื่องมือซ่องนะครับป้อนนำเป็ดความนะครับมีความบัวค่ายกันนะครับนี่เหมือนคุณขันหนึ่งลงอิฐนะมีแมคโครมีอิฐแดงนะครับปลอมส่งขันหนึ่งลงอิฐชาวอวดนะครับติดต่อนายในสายงานวัวชนเราก็ประชาสัมพันธ์กันนายนะครับประชาสัมพันธ์กันนายทุกคนนะครับเอาจอก็ใจทองคนกรีดก็นั่นนึ่งนะครับคนกรีดสมัยปลูกปลอมเต้นะครับคอมนั่นนึ่งปากปะนังนะครับคอมนั่นนึ่งปากปะนังนะครับ แล้วก็สำหรับใครต้องการอยากได้น้ำเชื่อข้าวเส้งเพชรไอไล่น้ำตกนะครับข้าวเส้งเพชรไอไล่น้ำตกนะครับติดต่อหม้อตั้มตำรอดนะครับติดต่อหม้อตั้มตำรอดได้เลยนะครับสำหรับ ข้าวเส้งเพชร ไอไล่น้ำตกนะครับติดต่อหม้อตั้มตำรอดได้เลยนะครับ ส่วน ใครที่ว่าทำธุรกิจได้นะครับต้องการให้ประชาสัมพันธ์นะครับบอกมาได้เลยนะครับบอกมาได้เลยนะครับบอกเหล่าเก้าสิบกันมาได้นะครับ ส่วนใครที่ทำธุรกิจได้นะครับต้องการให้ประชาสัมพันธ์การติดต่อกันมานะครับบอกกันได้นะครับบอกกันได้นะครับ แจ้งข่าวกันมาได้นะครับ ส่วนเรื่องราวข้าวสั้นหัวชนกันเราบอกเหล่ากันนะครับบอกเหล่าเหล่าสู้กันกว้างกันไปนะครับป้อนนำเป็ดความเข้าไปเลยนะครับวัวเนื้อวัวนมวัวชาโลเล่เองกัสนะครับมีพลอมนะครับมีพลอมนะครับติดต่อของปอนนำเป็ดฟาร์มเข้าไปเลยนะครับขี้วัวเอาไปใส่พักใส่ผืนนะครับซอบละสี่สิบบาทนะครับของปอนนำเป็ดฟาร์มนะครับ น้ำเชื่อข้าวเส้งเป็ดลายน้ำตอกติดต่อมาทำทำรอดนะครับ ส่วนน้องโตเกียวเจตุกรับถือทุเรียนนะครับแป้งใหญ่นะครับแป้งใหญ่แป้งใหญ่รับถือทุเรียนได้นะครับ ชัดเจนอยู่แล้วนะครับของน้องโตเกียวเจตุกนะครับ ของน้องโตเกียวเจตุกนะครับติดต่อกันได้เลยนะครับค่ายถูเรียนค่ายมังคุดค่ายโอได้กับจัดนักจัดเต็มไปได้เลยนะครับ นะครับวันดีพี่ลุงราวีนะครับวันดีพี่ลุงราวีนะครับต่อเช้ากาปากพุ่นตามที่ผมแจ้งไปนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับปากพุ่นกันที่ว่า ชนกันตามที่ว่าเราประชาสัมพันธ์กันได้นะครับประชาสัมพันธ์กันได้นะครับ ประชาสัมพันธ์กันได้นะครับกาถูกช่องทางนะครับการไล่สดกันนะครับใครอยากได้เล่วัวร้อยๆวันนั้นวันนี้ไม่ได้ติดตามไม่ได้เล่ก็เข้าไปเล่นะครับ ในกล้องรบรัววัวชนนะครับกล้องรบรัววัวชนกันใต้ชนกันมันนะครับชนกันมันนะครับ กมันของผมมีไส้เลือดวัวรูข้องจริงข้องเทครับใครต้องการกับเรามันตีเลียงลำบากนะครับใครต้องการนะครับ หน้าเดิมชนวันไหนหน้าเดิมยังไม่แจ้งมาที่นี่ครับหน้าเดิมยังไม่แจ้งมาที่นะครับ ถ้าแจ้งมาเดี๋ยวผมได้ประชาสัมพันธ์นะครับถ้าแจ้งมาผมจะได้ประชาสัมพันธ์ไปนะครับ ยังไม่แจ้งมาที่นะครับ ส่วนสนามในชนวันในนะครับที่ว่าตกค้างอยู่นะครับตกค้างอยู่จองการให้ประชาสัมพันธ์กาบอกมานะครับบอกมาได้เลยนะครับ กาพูดคุยทักทายนะครับต่อเช้านะครับสนามกีฬาชนคูบ้านปากพลชนกันสิบเอ็ดคูนะครับตามที่ผมแจ้งไปนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับปอทำเป็ดฟาร์มนะครับเฉียนใหญ่ แล้วก็โอ้เจ้าก็เรื่องฤทธิ์ยานยนต์สี่แยกเบญจมานะครับ แล้วก็ติดต่อตรงนู้นตรงนี้นะครับ หม้อตำทำรถนี่มีน้ำเชื่อยข้าวแทรกเพชรนะครับไปไล่น้ำตกนะครับแล้วก็ไล่ไล่ตัวนะครับ ติดต่อกันนะครับชอบใส่เลือดในชอบแบบในนะครับติดต่อกันได้นะครับ เราก็ชัดเจนกันตรงนั้นนะครับ พูดคุยทักทายนะครับพูดคุยทักทายกันนะครับ สำหรับวันนี้วัวชนตั้งแต่กูหนึ่งถึงกูหกนะครับกองสนามชนกูถุงโพก็ถือว่าสุดยอดนะครับวัวมากูน้อยกูเข้าไปชนมันชนร้อยนะครับ วันนี้ก็กูลำมุดนะครับลำมุดก็เป็นโตก่อนปล่อยก็ราคาสิบสี่นะครับสิบสี่ก็รูดลงเมื่อนพนา ลงเมื่อนพนาเซ็ตตัวนู้นใช้ความใหญ่ก็เบียดขึ้นมาขึ้นมาสิบห้าอีกโลนะครับสิบห้าอีกโลก็เชื่อนไปยกสุดท้ายลำมุดกับความสดความเหนียวความสมบูรณ์แล้วก็ลูกตื้อลูกทางชนนะครับวิชา คือกระดูกป่ารถนะครับสิบสิบสิบ สิบเอ็ดควายนะครับสิบเอ็ดควายทางวันนี้นะครับถือว่าชนชายสามองนะครับลำมุดนุ่นตะวันแดงนะครับทีมงานของน้องนุ่มสมบูรณ์แข็งแรงนะครับเป็นควายชนะนะครับการแสดงความยินดีกับทีมชนะทุกทีมแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับฝ่ายแพ้ทุกค่ายทุกทีมนะครับ อย่าลืมนะครับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์นะครับปอนำเพชรฟาร์มนะครับ ความกูกูคุกลาดสกานะครับผมประชาสัมพันธ์งานหมดนะครับช่วยกันนะครับ อย่าลืมนะครับช่องทางนะครับ ก็พูดคุยทักทายกันนะครับต่อวันเคียงนะครับต่อเช้าสิบสามนี่เคียงใหญ่กันโซ่ทุ่งนะครับสิบสี่นี่ก็เคียงใหญ่กันบ่อลอสิบสี่เคียงใหญ่กันตุงผู้ นะครับสิบหกก็เคียงใหญ่นาบิลล่าสิบหกเคียงรายการพิเศษบักลำของตะแกโอยแล้วก็สิบหกเคียงกันสนามหน้าไส้นะครับสิบแปดก็เคียงใหญ่กันสนามจินโกถุงส่งซิตี้ของน้องกีโพดำนะครับสิบเก้าก็เคียงใหญ่กันที่สนามจินโกบานถาร่างลอยกุ้งนะครับดิบซ่องเคียงใหญ่กัน ที่สนามกีฬาจินโก นานาชาติแล้วก็ยีพกเคียงใหญ่กระบี่นะครับตามที่แจ้งมาทุกสนามที่ผมแจ้งไปเลยวันเคียงนะครับจะแจ้งให้ทราบมัดทุกวันเคียงนะครับก็ อย่าลืมนะครับสิบสามนี้ก็เคียงกันต่อเช้านี้โซ่ทงสิบสี่เคียงใหญ่บ่อลอสิบสี่เคียงใหญ่ถุงโพนะครับแล้วก็สิบหกนี้เคียงนาบิลล่า เคียงบางกลำเคียงนาไส้นะครับสิบแปดนี่เคียงถุงส่งสิบเก้าเคียงถารังหยิบซ่องเคียงนานาชาตินะครับ แล้วก็วันที่หยิบ หกนะครับเคียงกันสนามจินโกกระบี่สามสิบเคียงใส่ข้าววัวใส่กำนั่นเลิศนะครับสามสิบเคียงก้องกำนั่นเลิศใส่ข้าวปลายเดือนนะครับอย่าลืมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณที่รับฟังกันนะครับแจ้งพ้นการชนการแจ้งไปแล้วนะครับวันนี้ว่าตัวในชนะมั่งนะครับแล้วก็สมัคร ก็ใครมีธุรกิจได้ครับต้องการนี้ให้ช่วยประชาสัมพันธ์ก็บอกกันมานะครับบอกกันมานะครับแจ้งข่าวกันมาบอกกันมานะครับบอกเล่ากันได้นะครับบอกเล่ากันได้ผมกับประชาสัมพันธ์กันได้หมดนะครับประชาสัมพันธ์กันได้หมดนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ ประชาสัมพันธ์ตรงนี้นะครับไม่มีปัญหานะครับ เราก็ประชาสัมพันธ์กันนะครับ สำหรับ เพื่อนเพื่อนพีพีนะครับที่รับชมรับฟังกันตรงนี้ก็หนังพูดคุยหนังมูกันเรื่องวัวนะครับวันนี้ก็ ก็อยากทราบประวัติของไอ้เพชรบุรพาครับผมบอกไปแล้วว่าเพชรบุรพานี่ผสมที่สุราษฎร์ธานีแล้วก็ พี่ตูซื้อนะครับพอมันกาคือกูโนดยศยุทธจักรเป็ดปลานโซ่ดุมสิ้น นะครับเป็นโซ่ดุมสิ้นตัวนี้ก็เป็นลูกของโนดีทีเดชโนดีทีเดชกับลูกไอ้วัวรูนะครับวันนี้ก็โชว์ผลงานเพลงฤทธิ์เดียวอัดมัดท่อท่อนักท่อโอดกับวันนี้ใส่เข้ากันลาวท่อข้าวโครงนะครับตัวลูกก็ทนแต่ว่าตานไม่อยู่สู้กันไม่ได้นะครับวันนี้ครับ นี่ครับนี่ก็ให้เสื้อช่วยๆผมมาหนึ่งตัวนะครับปีตูนะครับอ่าวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับติดตามฟังกันนะครับก็เจงข้าวกันมานะครับสำหรับเรื่องฤทธิ์ยานยนต์ครับที่แยกเป็นยามากว่าไว้กันนะครับ กายโคความโคพ่อนำเพชรนะครับก็เจ้ากอในทองคนกรีดก็นั่นนึ่งนะครับ แล้วก็นำเชือกข้าวเส้งเพชรนะครับนำเชือกลายนำตกกับหม้อตั้มตำรอดนะครับฝากไว้กันนะครับ กับพูดคุยทักทายนะพอช่วยนะครับก็คืนเล็กคืนน้อยคืนหนึ่งยี่สิบสามสิบนาทีนะครับยี่สิบสามสิบนาทีนะครับ การช่วงนี้ก็ฝนตกทุกวันนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับดูแลสุขภาพกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันทุกคืนนะครับคอยติดตามกันไม่ลาวในคืน ต่อไปนะครับวันดีบีปูวันดีจ่าปูนะครับเรากันนั่งหมู่พูดคุยกันเรื่อยนะครับเรื่องราวข้าวสั้นของวัวชนนะครับเรื่องราวข้าวสั้นวัวชนกันนะครับพูดคุยทักทายกันไปนะครับ สำหรับ วันนี้ก็ถือว่าชนกันนุกนะครับชนกันนุกสนามกีฬาชนโกทุงโพ นะครับวันนี้ก็ เสร็จหยุดการไลฟ์สดเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากๆที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับอ่าคืนหนึ่งสักสามสิบนาทีสี่สิบนาทีก็บอกช่วยนะครับขอบคุณมากๆคอยพบกันไม่คืนต่อเช้านะครับวันนี้สวัสดีนะครับ